คุณผู้ชมครับ Innovative Variety ในช่วงนี้เรามากันที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ผมพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งธุรกิจคือธุรกิจบ้านน็อกดาวน์หรือว่าที่นี่เปรมิกาบ้านน็อกดาวน์ครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีการรับออกแบบบ้านน็อกดาวน์ให้กับลูกค้าด้วย ซึ่งที่นี่นะครับเป็นการออกแบบสไตล์โมเดิร์นจะทำให้บ้านน็อกดาวน์ไม่เหมือนกับที่อื่น มีความน่าสนใจอย่างไร แล้วก็มีการทำธุรกิจยังไง มีการวางแผนยังไงให้บ้านน็อกดาวน์ออกมามีคุณภาพ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ศักดิ์สิทธิ์จันหอมนะครับที่เป็นเจ้าของบ้านน็อกดาวน์นะครับเปรมมิกา หรือว่าพี่ตีนั่นเองเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับว่าพี่เขามีการออกแบบยังไง แล้วก็มีวิธีการจัดการยังไงให้ธุรกิจนี้เป็นที่ยอมรับตอนนี้ครับสวัสดีครับพี่ตีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตีเห็นที่นี่เนี่ยมีแบบบ้านน็อกดาวน์ที่มันแตกต่างจากที่อื่นหลาย
อือฮึ
ๆ หลังเลย
อ่าฮะ
ผมถามนิดนึงว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงครับกับธุรกิจการทำบ้านน็อกดาวน์
ถ้าเริ่มจากเอ่อแบบใหม่นะฮะถ้าเริ่มจากแบบใหม่ก็แบบใหม่ที่เกิดขึ้นมานี่ก็จะเน้นจากพื้นที่การใช้งานที่ว่าเราต้องการใช้พอมันมีพื้นที่ที่เราจำเป็นต้องการใช้มันก็เริ่มมาเป็นแบบของรูปร่างของความสวยงามเพิ่มเติมขึ้นมาแต่เราจะเน้นการออกแบบจากพื้นที่การใช้งานจริงก่อน
ครับ อืม อื ม ครับ แล้วเริ่มต้นเลยเนี่ยเรามาทำธุรกิจนี้ได้ยังไงครับพี่ ธุรกิจบ้านน็อกดาวน์เนี่ย
เริ่มต้นเอ่อเริ่มต้นแรกก็คือว่าที่นี่จริงๆแล้วจะเป็นธุรกิจการเอ่อค้าขายในเรื่องของไม้ใหม่ไม้เก่า
อ๋อครับ
พอทุกวันนี้ในเรื่องของเอ่อการขายไม้มันก็ขายยาก
มันเริ่ม มันเริ่มดาวน์ลงขายยากใช่ไหมอ่า
ใช่ฮะ เพราะว่าอุปสรรคทำไมถึงขายไม้ยากเพราะว่าลูกค้าที่เขาต้องการที่จะซื้อไม้อุปสรรคของเขาเขาก็มีก็คือหาช่างที่จะทำในเรื่องของงานไม้นี่เขาก็หายาก
อ๋อ
เพราะบางครั้งถ้าหาได้มาปุ๊บเขาก็อาจจะในเรื่องของว่าเอ่อเขาทำไม่เต็มที่เหมือนกับโกงหรือว่าไม่สวย
อืม ครับ
ค่าแรงบานปลาย
อ่า
ก็มีหลายปัจจัย
ใช่ ก็อย่าง
แต่แต่นี้ก็เลยตัดปัญหาที่ว่าทำบ้านน็อกดาวน์ขายซะเลยหาช่างทำ
อืม
ขายซะเลยราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
แล้วมาถึงในเรื่องของแบบบ้านที่บ้านน็อกดาวน์เปมิกาบ้าง ทีเนี้ยพี่ตีผมเห็นว่าแบบบ้านมันค่อนข้างจะแตกต่างจากบ้านน็อกดาวน์ทั่วๆไป
นะฮะ
ตรงนี้เนี่ยเรามีแบบบ้านกี่แบบอะครับที่ที่ที่เราทำอยู่ตอนนี้
อืม เออเอาเป็นแบบบ้านที่มีด้วยและก็ที่แตกต่างด้วยใช่ไหม
ครับ
ส่วนมากก็คือแบบบ้านน็อกดาวน์โดยทั่วไปฮะหรือว่าเรียกง่ายๆว่าบ้านสำเร็จรูปโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีแบบบ้านหลักๆก็คือสองแบบ
อืม
ที่ว่าเหมือนกันเรียกว่าเป็นทรงไทยๆหลังคาสามมุกกับทรงโมเดิร์นมาแงนหลังคาสามมุกเหมือนกันแล้วก็มีระเบียงข้างหน้าอันนี้จะเป็นเหมือนกันหมดแต่
ครับ อืม อืม
ในส่วนของที่ร้านนี้ก็คือแบบหลักๆที่เนื้อเนื้อจากเขาก็ประมาณ สองสาม แบบแต่จะเป็น
อื ม
อารมณ์ประมาณว่าโมเดิร์นซะมากกว่า
ครับ
แต่ก็จะมีแยกออกไปอีกออกแบบตามที่ว่าลูกค้าต้องการ
อืม
พื้นที่ที่ลูกค้าต้องการแล้วก็ดีไซน์ในเรื่องของทรงหลังคาหรือว่าในเรื่องของเพดานเข้าไปให้เขา
อื ม อ่ามาในถึงเรื่องการออกแบบนี่ผมเห็นว่ามีแบบนี้ พี่ช่วยอธิบายนิดนึงว่าแบบบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีการออกแบบยังไงในสัดส่วนแต่ละสัดส่วนนะครับพี่
หลังนี้เลยนะฮะถ้าพูดไปแล้วก็ เน้นจากพื้นที่การใช้งาน
อ่า
ก่อนที่จะมาเป็นรูปทรงแบบนี้ก็คือ
อืม
เอ่ออยาก
เพราะว่าจากที่เราเคยเห็นเนี่ยบ้านน็อกดาวน์จะมีแค่ห้องเดียวใช่ไหมครับเป็นห้องเดียวเป็นบ้านหลังเล็กๆสามารถยกไปตั้งได้แต่อันนี้เนี่ยเห็นแล้วเนี่ยมันมีห้องเยอะพอสมควรเลย
อ่าฮะ อ่า ใช่ ใช่ฮะ ครับ
ตรงนี้เรามีการออกแบบยังไงให้กับลูกค้าในในส่วนของบ้านหลังนี้บ้าง
แต่ถ้าอันดับแรกก็จะเป็นการที่ว่า ทุกคนก็อยากมีพื้นที่ใช้สอย
ครับ
ที่ว่าสะดวกสบายภายในบ้านหลังเดียวที่ว่าครบเซต
อืม
ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นหลังนี้ขึ้นมาคือหนึ่งมีระเบียงนั่งเล่นข้างนอกที่ว่ามีเพื่อนฝูงมาสามารถนั่งมีโต๊ะมาวางตรงระเบียงนั่งเล่นได้สบายแล้วก็เป็นในส่วนของห้องรับแขกต่อมาเป็นห้องรับแขืก
ครับ อ ม
กว้างไอ้หลังนี้ก็คือสามเมตรคูณสามเมตรสามารถที่จะกว้างกว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็ได้แต่อันนี้คือตัวอย่างนะฮะ
อืม
ก็ เวลาสมมติถ้าฝนตกหรืออะไรสามารถกลางคืนแล้วก็สามารถ นั่งเล่นในห้องรับแขกนี้ได้
ครับ
แปลนนะฮะเนี่ยคือแปลน
อ่านี่คือแปลนข้างในใช่ไหมครับว่าในแต่ละห้องเนี่ยมันมีอะไรบ้างมีการแยกสัดส่วนชัดเจน
ครับ ใช่ฮะ
คือแบบอันนี้เนี่ยเราพี่ทางพี่ติก็ทำขึ้นมาเองถูกต้องไหมครับ
นะฮะออกแบบมาเองฮะ
อืม
ก็จะเข้ามาในส่วนของระเบียงแล้วก็ทางห้องรับแขก
ครับ
แล้วก็เข้ามาในส่วนของเอ่อเป็นห้องครัวขนาดย่อมเผื่อเราต้องการทำครัวขนาดเล็กมันก็เลยออกมาเป็นโครงสร้าง
ก็เท่ากับว่าเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยบ้านน็อกดาวน์มันสามารถพัฒนาให้เป็นบ้านหนึ่งหลังที่สามารถใช้งานได้ในทุกส่วนจริงๆ
ลักษณะนี้ ใช่ฮะจะจะต้องการให้เป็นแบบนั้นในอนาคตนะฮะ
ถูกต้องไหมครับ อืม อย่างนี้ผลตอบรับของลูกค้าเป็นยังไงบ้างเวลาเห็นแบบของเราที่ออกแบบมาให้กับลูกค้าแล้วเนี่ย
อืม เขาจะแบบว่าเห็นแบบแล้วเขาจะมองเห็นภาพ
อืม
แบบว่าเห็นในสิ่งที่เขาอยากได้แล้วเขาจะเริ่มรู้สึกมั่นใจในสิ่งที่เขาต้องการ
อืม
พอเขามั่นใจเราสามารถคุยในเรื่องของรายละเอียดชนิดของไม้อะไรหรือในเรื่องพื้นที่เรียบร้อย ก็สามารถที่จะ ตกลงกันเรื่องราคาและก็วางมัดจำกันได้เลยครับตรงนั้นื
อ มก็คือในในในส่วนของเรื่องราคาเนี่ยเราก็มีหลายแบบหลายราคาหลายหลายหลายบ้าน
ใช่ฮะพูดง่ายว่าหลายเกรด
อืม
ประมาณว่ายกตัวอย่างลังหนึ่งก็จะมีประมาณสามเกรด
อืม
ตั้งแต่ไม้รวมทั่วไปกับไม้เกรดกลางกับไม้เกรดดีเลย
อืม
ขนาดเท่ากันจริงแต่ราคาย่อมต่างกันอยู่แล้วอยู่ที่ราคาไม้
อยู่ที่เกรดไม้อ๋ออยู่ที่เกรดไม้ที่เรานำมาใช้ในในในการก่อสร้างใช่ไหมครับ
ใช่ฮะไอ้ตัวนี้ ใช่ ไอ้ตัวนี้เป็นตัว ตัวตัวเกณฑ์หลักของราคาบ้านเลย
อืม ตอนนี้เนี่ยเราเราทำธุรกิจนี้มาเข้ามาทำธุรกิจนี้ได้ประมาณอายุนานหรือยังครับ
เออถ้าพูดถึงหลังจากที่ว่าเรียนจบแล้วก็ทำอาชีพเล่นเป็นนักดนตรีเข้ามานี้ได้ปีกว่าๆครับเพิ่งเข้ามา
อืม
ทำได้ปีกว่า
ก็ปีกว่าๆก็ถือว่าที่ผลการตอบรับก็เป็นที่โอเคถูกต้องไหมครับสำหรับลูกค้า
ครับผม
แล้วตอนนี้เนี่ยถามพี่ตีนิดนึงว่าเราหันมาทำการออกแบบบ้านน็อกดาวน์เนี่ยครับเราได้อะไรจากการทำตรงนี้บ้าง
ถ้าในเรื่องของบ้านน็อคดาวน์ผมขอย้อนไปในเรื่องของอาชีพนิดนึงนะฮะ
อ่า
ผมคิดง่ายๆว่าทุกอาชีพเนี่ย มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันหมดไม่ว่าจะอาชีพไหนอยู่ที่ว่าเราจะดีที่สุดในอาชีพนั้นหรือเปล่า
ครับ อ่า
และทีนี้ที่สำคัญของประเด็นหลักก็คือว่าเราทำอาชีพนี้เราทำอาชีพนั้นถามว่าเราชอบไหมเรามีความสุขกับการทำมันป่ะถ้าเราชอบแล้วก็เต็มที่เลย
อืม
แต่ตรงนี้ที่ว่าผมมาทำบ้านน็อกดาวน์เนี่ยคือผมชอบสิ่งประดิษฐ์ชอบทำโน่นทำนี่มันสามารถที่มันเป็นเหมือนคนเราเกิดมาแล้วมีความสามารถอะ
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วใช้ตังค์อย่างเดียวผมไม่ชอบเลยไม่มีความสุขผมจะมองว่าในแต่ละช่วงชีวิต ตอนเด็กอยากเป็นอะไร
ครับ
ตอนเด็กอยาก เล่นรถ ตอนอายุสักยี่สิบอยากเป็นอะไรเตะเป็นนักบอล
อืม อืม
อายุสักยี่สิบห้าอยากเป็นอะไรอ่ะเป็นนักดนตรี
อืม
อายุตอนนี้อยากทำอะไรนั่นแหละฮะจะอยากเป็นแต่ละช่วงมากกว่าไม่ใช่ว่าจำกัดให้เราเป็นอะไรเลย
อืม ครับ
เพราะว่าผมคิดว่า ชีวิต มันคือการเดินทางมันไม่ใช่จุดหมายปลายทางแน่นอน
ในช่วงต่อไปเดี๋ยวให้พี่ตีพาไปคุยกับคุณน้านิดนึงที่เป็นเจ้าของธุรกิจว่าที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจบ้านน็อกดาวน์ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผม ครับมีอุปสรรคอะไรบ้าง
โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปคุยกับน้าของพี่ตีอีกคนนึงนะครับที่เขาจะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับอีกหนึ่งเจ้าของธุรกิจบ้านน็อกดาวน์เปรมมิกานั้นครับนั่นก็คือพี่จารณีมูลทองนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพี่จารณีกันว่าในส่วนของการขนส่งแล้วก็การดูแลลูกค้าเนี่ยมีการทำงานยังไงบ้างสวัสดีครับพี่นีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่นีครับในส่วนของเรื่องวัสดุบ้างในการทำบ้านน็อกดาวน์ของเราเนี่ยวัสดุที่เราใช้ในการทำบ้านน็อกดาวน์ของบ้านน็อกดาวน์เปรมมิกาเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่ไม้หลักๆที่เราใช้มีอะไรบ้าง
อืม เออตอนแรกพี่จะอธิบายเรื่องไม้ก่อน เพราะว่าไม้คำว่าไม้มีหลากหลายรูปแบบมาก
ครับ
ก็คือ อย่างมีไม้เต็งไม้แดงไม้เนื้อแข็งรวมอะไรเงี้ยไม้ยางเงี้ยคือแล้วในการทำบ้านน็อกดาวน์ของพี่ก็คือ
อืม ครับ
อย่างลูกค้าเอาไม้ แบบไหนก็ต้องบอกเราด้วย
อืม
ถ้าลูกค้าบอกว่าเออบ้านหลังนี้จะเป็นไม้แดงนะไม้เต็งนะก็ก็ว่าตามราคากันไปก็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 คือแบบนี้
อ่า
แต่ก็จะมีลูกค้าอีกแบบหนึ่งคือต้องการไม้ ไม้ดี ทรงสวย
อืม
ทรงที่เราทำตั้งไว้ก็คือไม่ค่อยสวยก็มีแบบไหมคะเราก็ถามลูกค้า
อืมอืม
หรือจะให้ทางเราออกแบบให้
ครับ
ก็ก็มีหลายหลาก
ครับ อันนั้นก็คือในส่วนของวัสดุที่นำมาใช้ แล้วก็กลุ่มลูกค้า
ใช่
ครับ มาถึงในเรื่องของออร์เดอร์บ้าง ในเรื่องของออร์เดอร์ อย่างเงี้ย เรา ลูกค้ามีการสั่งออร์เดอร์เรายังไงบ้างครับในการสั่ง
ถ้าถ้าถ้าจะพูดถึงออเดอร์อย่างอย่างอย่างออเดอร์ของพี่ก็คือไม่มีใครมาสั่งแบบว่าเออสองสามหลังเป็นแบบว่าเออเจ้าเดียวนะ
อืม
ก็มีแบบว่าลูกค้ามามาติดต่อซื้อก็เออเอาเอาแบบมาให้เรา
ครับ
เอาแบบมาให้เราบอกว่าเออต้องการแบบนี้นะใช้เวลาเท่าไหร่
อืม
เราก็เออตกลงเรื่องไม้เรื่องอะไรกันราคากันเรียบร้อย
ครับ
ก็ก็ก็เราก็ทำให้เออเวลาเดือนหนึ่งนะสองเดือนนะเดือนครึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือตาม ตาม ตามแบบที่เราได้ตกลงกัน
ใช่อย่างอย่างทุกวันนี้ก็มีออเดอร์ออเดอร์ก็เรียกว่าออเดอร์นะ
อา
ที่ว่าสั่งสั่งก็ประมาณสี่ห้าหลัง
ครับ
แล้วก็มีกำหนดส่งเข้าไปก็ลักษณะอย่างนี้มากกว่า
อืม อืมก็คือเท่ากับว่าใน ในส่วนของบ้านน็อคดาวน์ของเราก็มีส่งให้กับลูกค้าตลอดใช่ไหมครับ ในในช่วงเรื่อย
ใช่ก็ก็ก็จะได้รับต่อเนื่องกันตลอดตลอดเรื่อยๆ
ๆอืม
เพราะว่าทางร้านของเราก็เน้นคือไม่แพงนัก
ครับ แล้วอย่างการขนส่งบ้าง
ขนส่ง
เรามีการขนส่งให้กับลูกค้ายังไง สำหรับลูกค้าที่มาสั่ง อย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าทีนี้เวลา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 เรื่องการขนส่งสมมติว่าลูกค้าสนใจอ่ะตกลงลูกค้ามาสนใจบ้านหลังนี้หนูต้องการหลังนี้นะชอบหลังนี้เริ่มต้นเลยยังไม่ต้องวางมัดจำ
อา ครับ อืม
ให้พี่ไปดูที่ก่อน
อ๋อ
สำคัญมาก
ครับ
คือเวลาเวลาลูกค้าตกลงเอาแล้วเราเข้าไม่ได้เยอะแยะมากเลย
อืม
บางทีลูกค้าก็ไม่เข้าใจว่าเราเอาบ้านไปลงยังไง
อืม
บางทีดูแต่บริเวณบ้านเราว่าเข้าได้ไอ้ปากซอยเราน่ะเข้าได้ไหมเสาไฟฟ้าตึงไหมบางทีเสาไฟฟ้าก็ตึง
อืม ครับ
เราจะดันก็ไม่ได้ต้องดูว่าหย่อนไหมเข้าได้ไหมนี่สำคัญสำคัญมากเรื่องขนส่ง
อา อาอันนี้ออันนี้ก็คือการขนส่ง
ใช่มีเยอะแยะที่อยากได้แต่บ้านเข้าไม่ได้
อืม
ทีนี้ก็ต้องมาคุยกันว่าเราจะเอาข้าวแบบไหนจะเอารถเครนรถเครนไปตั้งได้ไหมเราก็ไปให้คำปรึกษาลูกค้าทุกอย่าง
อืม ก็เท่ากับว่าเรามีหน่วยรับคำปรึกษาด้วย
ใช่ ใช่ก็คือขอให้เราขายได้เราจะปรึกษาให้ลูกค้าจนถึงที่สุดน่ะ
อา
จนแบบว่าเออเข้าไม่ได้สุดท้ายที่สุดรถเข้าไม่ได้เครนเข้าไม่ได้สุดท้ายก็ต้องไปทำใช่ต้องไปทำก็คุยกับลูกค้าก่อนเออจะยอมเออคืออยู่ที่ลูกค้าด้วย
อ๋อ ไปทำที่ที่เลยอา อา
ว่าจะลูกค้าจะบางคนก็เออเข้าไม่ได้ก็อาจจะไม่เอา
อืม
บางคนเข้าไม่ได้ก็ต้องการจะเอาคืออยากได้
อา
ก็ก็มีหลายอย่าง
แล้วบริการหลังการขายล่ะครับ
บนบริการบริการหลังการขายก็สำคัญอีกสำคัญมากตอนแรกๆเราก็คิดว่าไม่สำคัญได้มากมายบ้านเราไปตามสภาพลงก็อ่ะสำคัญยังไง
ในเรื่อง อืม อืม
พอไปตั้งแล้วแต่ละสถานที่บางทีที่เอาไปวางไม่เสมอ
อืม
รากฐานไม่เสมอประตูหน้าต่างก็ปิดไม่ได้จากอยู่ของเรานี่ประตูหน้าต่างปิดได้ล็อกได้พอไปที่ไม่เสมอปุ๊บประตูล็อกไม่ได้ปัญหานี่สำคัญลูกค้าถ้าประตูหน้าต่างปิดไม่ได้ก็ท้อเครียด
อืม อืม ครับ อืม ก็คือเรา เราก็มีบริการหลังการขายให้กับลูกค้าด้วยรับคำปรึกษาตลอด
ใช่ก็ลูกค้าก็กันเองก็จะมาบอกว่าพี่ประตูนี่มันปิดไม่ได้ล็อกไม่ได้ก็ ก็ก็ให้ไปดูแต่ณตอนนั้นก็คือมันจะมีปัญหาตรงที่ทางนู้นที่ไม่เสมอเองอะไรเงี้ยเราก็คุยกันไปเขาก็มีน้ำใจช่างไปเขาก็จ่ายให้ช่างบ้างเราก็ให้ช่างเราไป
อืมครับ อืม
ก็มีอย่างนี้
ครับอย่างนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเกิดปัญหาในการทำก็มีบ้างใช่ไหมครับ
มีบ้าง
และอย่างนี้เนี่ยเรามีหลักยังไงครับในการที่ยึดในการทำธุรกิจบ้านน็อกดาวน์ของเราพี่นีมีหลักยังไงบ้าง
บ้านบ้านน็อตดาวของเราใช่ไหมเมื่อก่อนเราทำงานก็ไม่ค่อยได้คิดอะไรมากก็คืองานก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เราก็ต้องไปเวลาเราเวลาเราไปตั้งให้เขาแล้วเนี่ย เขาเขาก็ดีใจที่ได้บ้านไปตั้งอย่างเงี้ยอย่างลูกค้ามาซื้อนี่เขาก็
อืม
กว่าจะซื้อได้หลังหนึ่งเวลาเขาซื้อไปเขาก็อิ่มเอิบอิ่มใจพี่น้องก็วิ่งมาดู
อ่า
พอบ้านเราไปตั้งปุ๊บไม่สวยเราจะมองจากสายตาเราเองบางทีลูกค้าก็ไม่
อ่า
ไม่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 ได้อะไรกับเราคือลูกค้าบาง เราก็จะมองว่า
ก็คือเป็นสิ่งแปลกใหม่ของเขาเขาก็ชอบอ่า
ใช่ใช่ใช่แต่แต่เราจะมองหลายจุดว่าเออทำไมเราไม่เก็บตรงนี้ให้เขามันดูแล้วมันมันเยอะมากการเก็บรายละเอียดบ้านไม้
อืม ก็คือ
ทีนี้ทำให้เรามาพัฒนาเยอะมากเลยพัฒนาแบบว่า เออเวลาบ้านเราตั้งทีละหลังละหลังเนี่ยเราต้องเก็บรายละเอียดให้หมดเลยเพื่อเราเราไปตั้งแล้วมันเก็บน้อยหน่อย
อืม อืม
ถ้าบ้านไม่ค่อยสวยไปนี่เราต้องไปเก็บอีกเยอะมากคือมันมองไปไรมันก็สะดุดหมดน่ะ
ครับ อืมก็คือ
ตั้งแต่บันไดขึ้นน่ะ
ยึดหลัก
ใช่
ความใส่ใจของลูกค้าเป็นสำคัญ
ใส่ใจคือพัฒนาดีขึ้นคือเราใส่ใจมากขึ้นคือคือคือไม่รู้ร้านเปมิกาบ้านนอดดาวลูกค้าเข้านี่คือลูกค้าคือพระเจ้าแบบดีใจเพราะเศรษฐกิจอย่างนี้เราก็ขายของยากอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
ทีนี้ก็ ก็เลยเอ่อถ้าบ้านเขาสั่งเราก็พยายาม เก็บรายละเอียดเห็นไหมอย่างบ้านตัวใหญ่ไหมพี่จะเก็บที่จะมองข้อเสียยากมากเลย
อ่า ครับ
ถ้าสมัยแต่ก่อนก็คือถ้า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 สีก็สำคัญ สีเมื่อก่อนเราก็สีอะไรก็ได้คือ คือ ถูกหน่อยเพราะเราขายไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เดี๋ยวนี้ต้อง
อืม ก็คือคุณภาพต้องมาก่อนนะครับสำหรับบ้านน็อกดาวน์เปรมิกา
ใช่ใช่สี ใช่
ครับและอย่างนี้สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยอยากมาชมบ้านน็อกดาวน์เปรมิกาที่นี่เดินทางมาได้ยังไงบ้างครับ
จ้ะ อำเภอนครหลวง
นครหลวงนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เอง
อืม ใช่มามาถึงอำเภอนครหลวงเลยมันจะมีสี่แยกไฟแดงสี่แยกเดียวสี่แยกใหญ่สี่แยกเดียว
อ่า
คือวิ่งวิ่งเอ่อวิ่งมาสายเอเชียนะ
อ่า
สายเอเชียวิ่งเส้นนครสวรรค์นะ
อ๋อ
ก่อนที่จะขึ้นสะพานมันจะมีทางบอกว่าภาชีอำเภอนครหลวงลอดใต้สะพานมาเลย
โอเค
ลอดมาถึงมันจะเป็นสี่แยกไฟแดงสี่แยกเดียวสี่แยกใหญ่
อ่า
ถึงสี่แยกปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวขวามาทางอำเภอภาชี
เลี้ยวขวาอ่าแล้วก็จะเจอเลยป้ายบ้านน็อกดาวน์เปรมิกา
คือจะเป็นเส้น ใช่มันจะเป็นเส้นเอ่ออำเภอนครหลวงมาภาชี จาก
อืม
จากจากสี่แยกมาประมาณกิโลกว่าๆเนาะ
ครับ
จ้ะ
และอย่างนี้
อยู่ขวามือ
ในในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตก็มี search ได้เลยบ้านน็อกดาวน์เปรมิกาก็ขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่เปมิกา
เปรมิกา
เปเปมิกานะ
อ่าครับแล้วฝากเบอร์โทรสำหรับผู้ที่สนใจอยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงครับ
เปมิกาบ้านนอดดาว จ้ะเบอร์โทรของจารณีโดยตรงเลยนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ สี่ เก้า เจ็ด สอง และก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ แปด แปด สาม หก สี่
อืม
เอ่อสองเบอร์นี้จะรับโดยตรงเลย
ครับก็
ก็มีอะไรเกี่ยวกับน็อตดาวก็สอบถามปรึกษาได้ค่ะ
ครับก็นี่นะครับก็เป็นข้อมูลดีๆจากพี่จารณีนะครับในการทำธุรกิจบ้านน็อกดาวน์แล้วก็ให้ออกมามีคุณภาพมีผลงานที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จารณีด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบคุณมากครับ
จ้ะจ้ะขอบคุณค่ะ